สวัสดีค่ะครูปุ๊
สวัสดีค่ะครูเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มาพบกับคุณครูเบนซ์ค่ะ แล้วก็
คุณ คุณครูปุ๊ค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ
เสริมประสบการณ์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆคลิปที่แล้วที่ครูเอ๋กับครูติ๊บพาเด็กๆไปรู้จักกิจกรรมในหนึ่งวันที่โรงเรียนใช่ไหมคะครูปุ๊
ค่ะ หนึ่งวัน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่ไหนกันคะครูปุ๊
เออวันนี้เราจะไปที่ห้องเรียนของเราดีกว่าค่ะครูเบน
ไปที่ห้องเรียนของเราไป่ทำไมคะ
ใช่ ใช เอ่อเราจะไปเรียนรู้นะคะในการเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของเราค่ะแล้วเราก็จะมาฝึกวิธีการเก็บค่ะว่าทำยังไงให้มีระเบียบค่ะ
เอออุปกรณ์ของใช้ของเรามีอะไรบ้างคะครูปุ๊เท่าที่ครูเบ้นจำได้อย่างแรกนะคะก็จะคือแก้วน้ำค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อ ที่นอนค่ะ
อ๋อถ้ามีที่นอนแล้วก็ต้องมีผ้าเช็ดหน้าด้วยใช่ไหมคะครูปุ๊
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีผ้ากันเปื้อนด้วยค่ะครูเบนแล้ว
อ๋อผ้ากันเปื้อน
ใช่ค่ะแล้วจะ
ผ้ากันเปื้อนเอาไว้ทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ เอาไว้ใส่อะค่ะไว้ใส่เวลาเรารับประทานอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะเราก็จะใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วพอเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็จะถอดไปเก็บค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมาเรียนรู้กันค่ะ
เอ๊ะ แล้ววิธีการเก็บทั้งเก็บแก้วน้ำ เก็บที่นอน
ค่ะ
เก็บผ้ากันเปื้อนเก็บผ้าเช็ดหน้า
เปื้อน ใช่ค่ะ
เอ๊ะครูปุ๊คะแล้วเวลาเราทานข้าวเสร็จเราต้องแปรงฟันด้วยไหมคะ
แปรงสิคะ เพราะว่า
แปรงใช่ไหมคะ
เอ่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกับครูติ๊บกับครูเอ๋อะเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีหนึ่งขั้นตอนที่เราจะต้องก่อนจะนอนเราจะต้องแปรงฟันกันก่อนค่ะเวลารับประทานอาหารเสร็จแล้วค่ะครูเบน
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นของใช้ส่วนตัว
และเด็กๆเก็บเป็นหรือเปล่าคะเพราะว่าเราปิดเรียนไปตั้งนานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ครูเบ้นแล้วก็ครูปุ๊นะคะ
จ้ะ
จะพาเด็กๆนะคะไปช่วยกันเก็บของใช้นะคะของส่วนตัวของเราที่โรงเรียนกันเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะไป มาค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆนำมาจากที่บ้าน เพื่อนำมาใช้ที่โรงเรียนค่ะ ประกอบไปด้วย ที่นอนค่ะ เสื้อกันเปื้อนค่ะ
ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ถุงผ้านะคะถุงผ้าอันนี้นะคะจะเป็นแบบใหม่นะคะเด็กๆแต่ของเด็กๆนะคะจะเป็นแบบว่ามีเชือกรูดนะคะตรงปากกระเป๋านะคะ
รูดค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาก็คือ แปรงสีฟันค่ะแล้วก็แก้วน้ำนะคะเด็กๆอุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมานับดูกันค่ะนะครูปุ๊
ค่ะ ค่ะ
ว่าอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะอ่ะนับพร้อมกันค่ะเด็กๆหนึ่ง
กี่ชิ้นค่ะเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
และ
หกค่ะ
หกค่ะ
อ่ะมีของใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆหกชิ้นค่ะ
หกชิ้นค่ะ
ครูปูคะถ้าในเมื่อเรานำของใช้ส่วนตัวมาไว้ที่โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะมีที่เก็บไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะทุกอย่างจะมีที่เก็บหมดเลยนะคะ อย่างเช่นที่นอนเราก็จะมีล็อกเกอร์ที่เป็นช่องไว้ใส่สำหรับที่นอนค่ะผ้ากันเปื้อนและผ้าเช็ดหน้าเราก็จะมีที่แขวนไว้ที่หน้าห้อง
ค่ะ
ห้องเรียนของเราค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างจะมีสัญลักษณ์ของเราค่ะ
แล้วเราจะไปใส่ตู้ไหนก็ได้ใช่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเราจะต้องดูสัญลักษณ์ของตัวเองว่า ของตัวเองเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเช่นสัญลักษณ์กบ
ค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ต้องไปใส่ช่องกบค่ะแต่จะไปใส่ช่องแมวไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ทำไมล่ะคะครูปูเพราะอะไรคะ
เพราะว่าช่องแมวเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะครูเบน
อ๋อ ถ้าสัญลักษณ์ของใครเป็นอะไรก็ต้องไปใส่ในช่องนั้นใช่ไหมคะครูปุ๊
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเก็บของใช้ส่วนตัวกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะไปกันค่ะ
ไปค่ะเด็กๆตามกันมาเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของเด็กที่จะต้องเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะคะก็มีอยู่สองชิ้นก็คือผ้าถุงผ้าค่ะและที่นอนเริ่มแรกให้เด็กๆพับถุงผ้าก่อนเพื่อให้อยู่ในความเรียบร้อยนะคะ นะคะพับประมาณแค่นี้พอนะคะ แล้วเด็กๆใส่ไว้ในตะกร้าที่อยู่ในล็อกเกอร์นะคะให้เด็กๆดึงตะกร้าออกมาค่ะ แล้วก็วางไว้นะคะข้างใต้ แล้วที่นอนที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ให้เด็กๆใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนกันค่ะโดยต้องเก็บสายให้เรียบร้อยนะคะแล้วนำเก็บยกเก็บเข้าล็อกเกอร์ของตัวเองค่ะ แล้วพอเด็กๆวางแล้วเด็กๆต้องดูสัญลักษณ์ของเด็กๆเองนะคะว่าสัญลักษณ์เด็กๆเป็นรูปอะไรนะคะไม่สามารถไปวางช่องเพื่อนได้นะคะเพราะว่าเขาก็มีเจ้าของของเขาค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เด็กๆนะคะก็ไปเก็บที่นอนแล้วก็ถุงผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาค่ะเราจะมาเก็บอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวกันอีกค่ะนั่นก็คือ เสื้อกันเปื้อนนะคะแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าค่ะสองอย่างนี้นะคะเราจะต้องเก็บไว้ที่นอกห้องนะคะโดยที่จะมีราวแขวนผ้าให้เด็กๆแบบนี้นะคะราวแขวนผ้าก็จะมีสัญลักษณ์ติดให้เด็กๆอยู่เหมือนกันนะคะในราวนะคะก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะคะคู่กันนะคะเพื่อเอาไว้แขวนเสื้อกันเปื้อนหนึ่งตัวและผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนนะคะในเสื้อกันเปื้อนนี้นะคะเวลาแขวนแขวนยังไงเด็กๆดูนะคะ จะมีเชือกนะคะที่ห้อยนะคะอยู่ด้านในตรงหัวไหล่นะคะของเสื้อนะคะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะเวลาเด็กๆจะห้อยเด็กก็หยิบตัวเสื้อนะคะดันเข้าไปข้างในค่ะเข้าไปในช่องนี้นะคะเด็กๆดูนะคะ นะคะแล้วก็เอาที่เป็นเชือกสีขาวนะคะห้อยไปตรงที่ตัวตะปูตรงนี้นะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะดูนะคะว่าอยากให้ระเกะระกะไปกับอันอื่นนะคะต่อมา ผ้าเช็ดหน้าค่ะก็จะมีเชือกนะคะสีขาวเหมือนกันที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะคะก็เอาไปแขวนนะคะคู่กับเสื้อกันเปื้อนค่ะเด็กๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะในการเก็บเสื้อกันเปื้อนและก็ผ้าเช็ดหน้าของเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเก็บอุปกรณ์อันต่อไปนะคะว่าจะไปเก็บอะไรที่ไหนอย่างไรดีค่ะตามกันมาเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเด็กๆที่ของเป็นของใช้ส่วนตัวก็ยังมีอีกสองอย่างค่ะ แก้วน้ำกับแปรงสีฟันค่ะ ทีนี้การเก็บแปรงสีฟันนะคะ มันจะมีกระเป๋าใส่แปรงอยู่สองสีนะคะ สีฟ้าเป็นของผู้ชาย สีชมพูเป็นของผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็ใส่ในสัญลักษณ์ของเราที่เป็น ของผู้หญิงนะคะนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมสัญลักษณ์อะไรต้องใส่ตรงนั้นนะคะ แก้วน้ำค่ะ ให้แขวนไว้นะคะ มันจะมีหูแขวนอยู่นะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายให้ดูที่สัญลักษณ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะอุปกรณ์ต่อมานะคะก็จะเป็นที่นอนนะคะพอถึงเวลาพักเที่ยงนะคะเด็กๆเด็กๆก็จะต้องหยิบที่นอนนะคะมากางปูนอนกับเพื่อนๆนะคะโดยที่ว่าจะมีเชือกนะคะผูกไว้แบบนี้นะคะเด็กๆก็ดึงเชือกออกนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้นะคะอ่าแล้วเด็กก็ค่อยๆกางออกค่ะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะจะพับอยู่ด้านข้างอ่ะกางออกแบบนี้นะคะแล้วพอเด็กๆปูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนหลับพักผ่อนในตอนเที่ยงใช่ไหมคะเด็กๆจะใช้เวลานอนตอนกลางวันสองชั่วโมงค่ะพอนอนเสร็จแล้วคุณครูก็จะให้สัญญาณตื่นพอเด็กๆตื่นแล้วจากที่นอน คราวนี้มาดูขั้นตอนการพับที่นอนของเด็กๆกันค่ะมาดูนะคะที่นอนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะจะมีหมอนอยู่ตรงกลางเราจะพับด้านข้างค่ะเด็กจะแบ่งเป็นทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะเวลาพับเด็กค่อยๆพับเข้ามาทีละข้างค่ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะหนึ่งข้างต่อมาข้างที่สองนี่ค่ะ แบบนี้พอพับสองข้างเรียบร้อยแล้วให้เด็กม้วนทางที่เป็นหมอนนะคะที่ไว้หนุนหัวนะคะพับเข้ามาหนึ่งทบค่ะแบบนี้ นะคะอันนี้จะเป็นส่วนที่ปลายขานะคะเด็กๆเด็กๆก็พับเข้ามาหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะใช้มือรูดให้มันเรียบๆแล้วก็พับเข้ามาเอาให้ชนกับหมอนนะคะแบบนี้นะคะจากนั้นแล้วนำมาประกบกันค่ะให้เป็นเหมือนแซนด์วิชเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ นี่เลยประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาผูกเชือก นะคะจะมีสองข้างนี้นะคะ เห็นไหมคะข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ประกบกันนะคะ อาจจะใช้ขาช่วยหนีบไว้ก็ได้ค่ะ อ่าจับเชือกนะคะทำแบบนี้ เอาทบกันค่ะ แล้วก็มัดนี่นะคะ ถ้าเด็กๆมัดไม่เป็นนะคะ ถ้ามัดไม่เป็นนะคะ ถ้ามัดไม่เป็น อันนี้คือมัดเสร็จแล้ว ถ้ามัดไม่เป็น ให้เด็กๆนะคะ จับที่นอนประกบกันแล้วกอดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เดินนำไปให้คุณครูนะคะ ช่วยผูกนะคะ จากนั้นแล้วเราก็นำที่นอนนี้นะคะ ไปเก็บใส่ในล็อกเกอร์ของเด็กๆไว้ที่เดิมค่ะเด็กๆ อันนี้คือการเก็บอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวนะคะ เด็กๆน่าจะรู้จักที่เก็บที่นอนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เอาไปเก็บนะคะ นี่นะคะ ก็เดินถือไปนะคะ ยังไม่ได้ผูกนะคะเด็กๆ ค่อยๆเดินไปนะคะ ไปที่ล็อกเกอร์ของเรานะคะเด็กๆ จากนั้นแล้วก็นำที่นอนของเราใส่ลงไปในตะกร้าค่ะ อ่า เด็กคิดว่าแบบนี้เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยไหมคะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ายังมีอะไรออกมาลูก เชือกค่ะ ใช่เด็กต้องเอาเชือกนะคะ เก็บใส่ในตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันระโยงระยางออกมาจากข้างนอกนะคะ เกะกะนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะครูเบนเราก็ได้ไปเรียนวิธีพับเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ของส่วนตัวของตนเองแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะ ถ้าเปิดเทอมมาเนี่ยค่ะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆสามารถทำได้เหมือนที่ครูเบสแล้วก็ครูปูแนะนำไปหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เก็บแก้วน้ำ เก็บแปรงสีฟันเก็บที่นอน
ค่ะ
เก็บเสื้อกันเปื้อนนะคะ แล้วก็เก็บผ้าเช็ดหน้า
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่คุณครูเบนพูดมาเนี้ยนะคะ จะเป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ครูปูคิดว่าเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าเปิดเทอมนี้ค่ะ เด็กๆนะคะ จะสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเปิดเทอมนี้เป็นการปฏิบัติจริงใช่ไหมคะครูปู
ใช่ค่ะ
เด็กๆของเราต้องทำได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ครูปุ๊นะคะ แล้วก็ครูเบนนะคะ
ค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเด็กๆช่วยติดตามด้วยนะคะ ว่าครูเบนนะคะ และครูปุ๊จะนำความรู้อะไรมาให้เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย